สวัสดีพี่น้องมาทำกับข้าวกินกันพี่น้อง วันนี้ ผัดเผ็ดปลาดุกนี่ปลาดุกก็ใช้ทอดกรอบไว้แล้วนะพี่น้องทอดให้กรอบเลยล่ะ ตอนก็ต้องมาบ่ายเนี่ยแล้วออกไปรับหลาน มาทำกับข้าวกินกันเลยพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกใส่พริกอ่อน เดี๋ยวก็เทียมให้หอมกันพี่น้อง มากระเทียมกระชายเหลืองแล้วพี่น้องใส่พริกแกงลงไปเลย ผัดพริกแกงให้หอมเลยพี่น้อง พริกแกงก็ใช้หอมนี่แล้วมาปรุงรสเลยพี่น้อง ผมจะรสสักหนึ่งช้อน รสดีสักหน่อย น้ำตาลทรายพี่น้อง ออกหวานนิดนึง ช้อนปรุงรส น้ำปลา น้ำมันหอยพี่น้อง ประกาศดูพี่น้องกับข้าวบ้านๆ กลับไปชิมไป ตามรสชาติที่เราทำ ที่เรากิน เอาปลาลงไปคลุกเลยพี่น้อง เดี๋ยวปลาก็โดดน้ำแกงลง น้ำพริก แห้งนะพี่น้อง นี่พี่น้องพริกอ่อนกับใบมะกรูด ผัดให้น้ำแกงไอ้ปลาเติมน้ำแกงเลย ให้แห้งเลย โอ้โหขุนกึกเลยพี่น้อง เนี่ย ปลาโดด เครื่องแกงแห้งแล้วพี่น้องอืม นะแห้งนะ ปลาโดดน้ำแห้งแล้วพี่น้อง ใบกะเพรา ปลอดสารพิษจะใช้ปลูกเอง เก็บเองกินเองพี่น้อง ไปเสร็จพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุก ใส่พริกอ่อนใส่ใบกะเพราปิดไฟเลย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องผัดเผ็ดปลาดุกทอดกรอบ กับข้าวง่ายๆแต่ใช้มีหนวดเป็นไงน่ากินไหมพี่น้องทอดปลาดุกให้กรอบเลยพี่น้องแล้วมาผัดพริกให้หอมเลยเนี่ยแล้วปรุงรสตามใจชอบเลยพี่น้องใส่พริกชี้ฟ้าใส่พริกหยวกใส่พริกอะไรก็ใส่ไป เนี่ยใบใบกะเพราหรือโหระพาก็ได้พี่น้อง เอาที่เราอยากกินนะพี่น้อง กับข้าวง่ายๆตาชัยมีหนวดขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ตาชัยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจตาชัยมีหนวดกันด้วยพี่น้อง ขอบคุณทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญพี่น้องสวัสดีครับ